สวัสดีครับเพื่อนๆนี่เพื่อนๆรู้จักไหม นี่คืออะไรครับ ว่านงาช้างเห็นไหมฮะรูปร่างเขาเป็นเหมือนงาช้างนะครับ อันนี้คือใบเขานะฮะเขียวๆนี่นะครับนี่ครับต้นเขาอยู่นี่เพื่อนๆดูสิครับพอปอกเปลือกออกมาแล้วเนี่ย ขาวเหมือนงาช้างเลยครับนี่ ไม่ใช่แค่ชื่อครับ นี่ฮะ ขาวเหมือนงาช้างเลยนี่เพื่อน ปอกให้เพื่อนดูนะ นี่ครับ เห็นไหมขาวจั๊วะเลยครับ ทีนี้นะครับว่านงาช้างเนี่ยสรรพคุณนะครับมากมายนะเพื่อนเนาะบางคนเขาก็ใช้เกี่ยวกับทำครีมเสริมความงามใช่ไหมครับ ด้วยตัวของเขาเนี่ยนะครับ จะดูแลเรื่องผิวพรรณได้ดีนะ อ่านี่นะครับส่วนเราวันนี้นะครับก็เตรียมไว้ทำยาเหมือนกันครับเพื่อน นี่เอาช่วงต้นนี้แล้วนะครับเนาะ สรรพคุณยาก็น่าจะดีที่สุดแล้วครับ นี่หลังจากล้างแล้วนะครับตัดอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อนๆจะปอกไม่ปอกก็ได้นะครับ เราก็จะเอาไปดองยาเพื่อนๆรู้จักดองยาไหมนะครับใช้อะไรในการดองนะครับมันก็มีหลายสูตรเนาะเพื่อนเนาะบางคนก็หมักน้ำตาลหมักอะไรอย่างนี้นะครับแต่เราใช้ดองกับสุราเลยนะครับเนาะ ดองกับเราเลย เขาบอกให้ดองยาไว้อย่างน้อยสักสามเดือนน่ะนะครับตัวยาจะออกฤทธิ์ได้ดีนะครับ นี่เพื่อนๆขาวเป็นงาช้างเลยครับ นี่นะครับ เราเตรียมมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เหล้าขาวนะครับเนาะผสมกับ น้ำผึ้งสิบปีเพื่อนๆเพื่อนๆให้เก็บน้ำผึ้งไว้นานๆแล้วมันดำปีแล้วก็จากเต็มขวดจะลดเหลือครึ่งนึงไหมครับน้ำผึ้งอย่างนั้นคือน้ำผึ้งสิบปีอันนั้นบอกสรรพคุณดีมากนะครับ เราก็ นี่ฮะว่านงาช้างใส่ไปนะครับ ทั้งชิ้นเลยนะ นี่นะครับ เดี๋ยวผ่านอาจจะแย่เข้าไปไม่ได้นั่นไงฮะ สูตรนี้นะครับ เขาบอกว่าจะลดฝ้านะทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสนะครับเนาะ สมกับชื่อว่านเลยครับว่านงาช้างนี่ เดี๋ยวจะดองไว้เป็นเวลาสักสามเดือนนะครับแล้วเราค่อย มาเจอกันเนาะว่าเป็นยังไงนะครับ เป็นตามีดบาดมือเนาะ นี่ครับ ปอกออกมานี่หัวขาวเลยครับด้านใน ไม่เป็นไรครับใส่ไปหมดเลย ใส่แค่นี้ครับสองอย่างเนาะ ส่วนน้ำผึ้งสิบปีเนี่ยนะครับเขาก็จะทำให้รสชาติไม่ขมมากเนาะ ส่วนว่านนี้ก็เอาเป็นสมุนไพรนะครับ ใส่ไม่ได้ครับ <laughs> พยายามจะยัดเยียดเข้าไป เต็มแล้วครับ อีกสักหัวหนึ่งครับผม ล้นอ่ะ ไม่เป็นไรครับอืม กระจายกระจายเพื่อนๆนี่นะครับ การเข้ายา วิธีการกลั่นยานะครับเพื่อนๆก็มีด้วยกันหลายรูปแบบเนาะจะใช้ความร้อนนะครับจะใช้การหมักดองนะครับจะใช้การแช่เนาะส่วนเราเลือกแบบนี้ก็เป็นวิธีโบราณของคนไทยนะครับ วิธีการแช่นะเพื่อนๆเนาะนะครับ ก็ วันนี้พาเพื่อนๆมาเตรียมว่านสมุนไพรนะครับเกี่ยวกับความงามเพื่อนๆมารู้จักด้วยเนาะส่วนการขยายพันธุ์นะครับของว่านงาช้างเพื่อนๆเห็นใบอย่างนี้เพื่อนๆ สามารถปักชำได้เลยนะครับเขาก็จะเกิดเป็นต้นขึ้นมาใหม่ให้เราได้นะครับ ขยายพันธุ์ง่ายนะครับแล้วก็สรรพคุณทางยาก็เยอะนะครับเนาะแล้วก็สวยงามด้วยนะครับเพื่อนๆประดับบ้านได้เลยว่านงาช้างครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ